นี่นะคะ เราจะมีกุญแจรีโมทให้2ชุดนะคะ ถ้า เราจะเสียบ เปิดสวิตช์เพื่อจะขับนะคะ ก็สามารถใช้กุญแจเสียบนะคะ แล้วก็เปิด อันนี้หน้าจอติดนะคะ หน้าจอติดวิธีการดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นความเร็วนะคะ ตรงนี้มันจะสลับกิโลเมตรที่ขับไปนะคะ สมมติว่าลูกค้าจากบ้านไปตลาด มันก็จะขึ้นกิโลเมตรที่ขับจริง สลับกับ 64.7.8.9V เนี่ย อันนี้ก็คือกระแสไฟ ที่มีอยู่ แบตเตอรี่เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเต็มนะคะ มันจะขึ้น 69V ค่ะ นี้ 64.8V นะคะ ก็แสดงว่า มันยังไม่เต็ม 100% เดี๋ยวต้นอ้อจะชาร์จไปให้นะคะ วิธีการดูถ้ามันต่ำกว่า 59V ให้ลูกค้าชาร์จเลยนะคะ แถบตรงนี้ดูได้ไหม ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ให้ดู กำลัง โวลต์เป็นหลักค่ะ ก็คือ 69V ชาร์จเต็มนะคะ แล้วถ้าต่ำกว่า 59V ก็คือต้องรีบชาร์จเลยค่ะ นี่จะเป็นตัวที่แถมไปให้นะคะ ก็จะเป็นช่องเสียบ มือถือ 2 รูนะคะ ก็วิธีการเปิดนะคะ กดตรงนี้นะคะ ก็คือเปิดจะมี 2 รูนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ก็ปิด ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิทยุ MP3 นะคะ ก็จะมีช่อง เปิดปิดนะคะ เวลาเปิดก็ให้กด1ที ไม่ต้องกดแช่กด1ที กด1ทีมันจะขึ้นเลย
33,000เองนะครับสุดท้ายหมวกกันกระสุนครับกรมการปกครองขอซื้อ
ค่ะ การ
48,000 ทหารเขายังซื้อแค่ 25,000เลยครับท่านประธาน
หาคลื่นนะคะก็ จูนคลื่นได้เลย
Offenses.
เนี่ย
Discussions have been taking place between judges, prosecutors, police, and correctional officers, and the Office of the Narcotics Control Board
ขึ้นลงนะคะ จูนขึ้นขึ้นลงแล้วก็นี่จะเป็นวอล ลุ่มนะคะ เบานะคะ แล้วก็ เพิ่มวอลลุ่มนะคะ
The talks were promoted by Krathong's removal from the Class 5 narcotics list,
ส่วนรูนี้ ก็คือจะเป็นช่องเสียบ USB สำหรับเราฟังเพลงค่ะ เวลาเราใช้งานเสร็จนะคะ
effective August 24th.
วิธีการก็คือ ปิ
They also come amid growing concern over prison outbreaks.
ดเนี่ยให้กด แช่นะคะ โอเค กดแช่เห็นไหมคะ ทีนี้ถ้าเราจะปิดมือถือ ปิดสวิตช์รถนะคะ ก็สามารถปิดโดยกุญแจ หรือว่าจะใช้รีโมทก็ได้ค่ะ รีโมทนะคะ ให้กดตรงสายฟ้า2ทีนะคะ 1 2ก็จะติดขึ้นมานะคะ เวลาเปิดโดยรีโมทก็ต้องปิดโดยรีโมทนะคะ ก็ กดสัญญาณกดล็อกนะคะ กุญแจ เรียบร้อยค่ะ สามารถใช้ได้ทั้ง กุญแจหรือว่ารีโมทก็ได้ค่ะ